นอกเหนือจากภาพป่าที่สมบูรณ์เป็นแหล่งน้ำซับซึมปลายปีที่แล้วที่เขาโต๊ะกลางค่ะคุณผู้ชมเขาไปเจอแล้วก็มีคนไปถ่ายภาพเจ้าหอยทากจิ๋วตัวเล็กๆเนี่ยนะคะขนาดตัวโตเต็มที่มันแค่ห้ามิลลิเมตรเท่านั้นเองค่ะเป็นสายพันธุ์ที่หายากในประเทศไทยแต่น่าสนใจพบได้ที่เขาโต๊ะกลางจังหวัดสตูลนักวิชาการเขายืนยันเลยนะคะว่าเจ้าหอยทากจิ๋วเป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของทรัพยากรเรียกว่าเป็น rare item เป็นของหายากที่สำคัญของที่นั่นค่ะ
หอยกาน้ำสีส้มสันขาวที่หน้าตาอย่างเงี้ยยังไม่เคยมีรายงานในประเทศไทยเอาจริงๆว่าไม่คิดว่าจะเจอถ้าผมใช้คือเป็นรายงานครั้งแรกของประเทศไทย ผมใช้ว่าหอยที่รูปร่างหน้าตาแบบนี้เนี่ยมีรายงานอยู่แค่สามชนิดเองมั้งกลุ่มเนี้ยทั้งประเทศไทยเลยเจอเฉพาะภาคใต้แล้วแต่ละชนิดที่เจอเนี่ยทั้งสามชนิดล้วนแต่จำเพาะกับพื้นที่ปกติเราจะเจอก็พื้นที่หนึ่งก็อาจจะเจอหนึ่งหรือสองชนิดแต่ปรากฏว่ารอบๆเขาโต๊ะกรังเนี่ยตลอดเส้นทางที่เดินเข้าไปถึง ถ้ำทะลุฟ้าเนี่ยแล้วกับเจอค่อนข้างหลากหลายพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างอุดมสมบูรณ์แค่ว่าไม่ถูกรบกวนมากเท่าไหร่หอยทากอื่นๆที่เจอก็ก็ถือว่าเยอะนะครับถ้าถ้าเทียบกับหลายๆพื้นที่ที่เราสำรวจมา
ทีเนี้ยมันมีลักษณะพิเศษคือมันมีความอุดมสมบูรณ์มันเป็นพื้นที่ต้นน้ำที่มีป่าน้ำซับลักษณะหินนี้เป็นหินปูนแต่เป็นโพรงถ้ำที่มีลักษณะรูพรุนฝนตกข้างบนนี่น้ำมันสามารถที่จะไหลลงมาได้ทุกซอกทุกมุมนะครับมันเลยทำให้มีความชื้นที่เหมาะกับหอยเข้าลูกเอิญไม่มีลักษณะแบบนี้ สิ่งมีชีวิตที่สำคัญพวกนี้มันตอบโจทย์ครับที่เราพยายามชี้แจงนำเสนอครับทุกหน่วยงานมาตลอดนะครับเรื่องเดียวว่าก็มาข้อสัมปทานระเบิดหินว่าใส่ที่เราจะต้องอนุรักษ์ป้องกันไว้ครับเพราะว่าในการได้พบสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กขนาดนี้ซึ่งมันมีความเปราะบางมากเลยนะต่อการที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียกคืนมาได้เลย
เราอาจจะไม่เห็นภาพตรงๆว่าหอยทากจิ๋วหนึ่งชนิดเนี่ยหายไปมันกระทบอะไรกับชุมชนในพื้นที่มันอาจจะมีผลกระทบในเชิงแบบระยะยาวค่อยเป็นค่อยไปแต่อาจจะเห็นพื้นที่ค่อยๆโทรมลงโทรมลงซึ่งการโทรมลงตรงนี้มันอาจจะมาจากความปั่นป่วนของตัวระบบเองที่ทำให้ระบบโดยภาพรวมมันรวนทรัพยากร output product ที่ออกมาก็อาจจะน้อยลงแล้วมันก็ส่งผลในนี้ถึงชาวบ้านแหละดินอาจจะไม่ดีน้ำอาจจะไม่ดีอะไรก็เยอะแยะเลยพวกนี้คือตัวต้นน้ำอ่ะเอาง่ายๆพอต้นน้ำได้รับผลกระทบอย่าว่าแต่หอยจิ๋วเลยครับสัตว์อื่นก็เหมือนกันที่อยู่ในช่วงต้นน้ำเนี่ยกลางน้ำปลายน้ำโดนแน่นอนแต่จะมาในรูปแบบไหนเนี่ยคือกว่าจะรู้ก็คือมันเกิดไปแล้วอะ
มันก็ชัดเจนอยู่นะคะว่าเขาโต๊ะกลางมีความสำคัญแล้วก็มีระบบนิเวศที่มีความพิเศษค่ะแต่ว่าวันนี้เจอข้อท้าทายใหญ่เพราะว่ามีการให้สัมปทานเหมืองหินในพื้นที่